สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผม OverLose และเกม Yulgang ยุทธภพเลือดใหม่ วันนี้มีอัปเดตเข้ามากันอีกแล้วครับ เป็นกิจกรรมเติมเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาท รับไปเลยสัตว์เลี้ยงระดับ tier S ครับ แต่หากท่านใดสนใจเติมเงิน ผมแนะนำร้าน Yada Game Center มีเกมให้คุณเลือกเติมมากมาย เติมถูกลงกว่าเติมเองแน่นอน สามารถกดลิงก์ใต้ description ไปเติมกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกมาจากช่อง OverLose กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถช่วยเพื่อนๆ ปล่อยบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้คุณได้อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต หรือไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ เพราะว่ากลัวเปลืองค่าไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆเลย เริ่มต้นราคาเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆนะครับใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งจะมีราคาแพงกว่าเดิมนะครับ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้งานได้ดีกว่า สบายกว่า ราบรื่นกว่า หากใครสนใจอยากลองใช้ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description และอย่าลืมกรอกโค้ด โอเวอร์ ห้าห้า กันด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับที่เราพูดนะครับเรื่องอัปเดตนะครับสัตว์เลี้ยงวิเศษ ยี่สิบเก้า บาทครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลย ก็จะมีให้เรานะครับเติม ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับเพื่อล็อกอิน เจ็ด วัน และจะได้รับไปเลยครับสัตว์เลี้ยงน้องหมาป่าสายลมครับและเมื่อใครนะครับอยากได้ของรางวัลเพิ่มเติมเป็นขีดสูงสุดครับคุณจำเป็นต้องเติมนะครับ ห้าสิบเก้า บาทต่อวัน ซึ่งการเติม ห้าสิบเก้า บาทต่อวันเนี่ยต้องเติมทุกวันเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดถ้าเกิดว่าคุณเติมครบเนี่ยทุกวันคุณก็ได้รับของรางวัลรายวันไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเสียเงินมากเกินไปครับคุณก็เติมนะครับเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับคุณจะได้รับไปเลยนะครับสัตว์เลี้ยงเจ็ดวัน แต่คุณต้องล็อกอินมาด้วยนะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับมันดีตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับสัตว์เลี้ยงหมาป่าสายลมที่อัปเดตเข้ามาครับบอกเลยว่าตีแรงมากๆครับตีแรงกว่าตัวเพนกวินเองอีก เพราะว่าสืบทอด damage มาจากตัวละครหลักนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็โจมตีเซียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย และ skill ของน้องเขาครับ skill แรกจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตครับ หนึ่งร้อย แต้ม แต่ว่าเป็นเพิ่มของสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะครับ skill ที่สองครับเพิ่มโอกาสการโจมตีติด critical นะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และขั้นสองอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และ skill ที่สามครับขีดจำกัดของพลังชีวิตครับคือเลือดเพิ่ม หนึ่งร้อย แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มอีก ห้าสิบ เมื่ออัพเต็มแล้วครับก็จะเพิ่มเลือดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ และพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถามว่าดีไหมก็เรียกได้ว่าไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าก็สมกับราคาเนาะ และสกิลที่สี่ครับ โจมตีเข้าเป้า สองร้อย และมีตีดูดเลือดด้วยนะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพขั้นสองครับ จะโจมตีเข้าเป้าอยู่ที่ สามร้อย และดูดเลือดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และสกิลสุดท้ายครับ เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ที่ทำให้หมาตัวนี้นะครับ หรือว่าหมาป่าสายลมทำการโจมตีหมู่จาก หนึ่ง เป้าเป็น สอง เป้า ก็จะช่วยให้เราฟาร์มได้นะครับในช่วงต้น เอาเป็นว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ เติมไว้นะครับ ยี่สิบเก้า บาท เก็บไว้เป็นคอลเลกชันครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นใหม่นะครับ หรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ ผมแนะนำครับ ตัวนี้ดีกว่าเพนกวินแน่นอน ก็พยายามซื้อมาแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าน้องหมาป่าตัวนี้นะครับ จะมีข้อเสียนิดนึงครับ เมื่อเทียบกับเพนกวินแล้วก็คือจำเป็นต้องปลดขั้นสี่ครับ ถึงจะทำการตีหมู่ แต่เพนกวินนะครับ ปลดแค่ขั้นสามเท่านั้นก็ตีหมู่แล้ว แต่ว่าตัวน้องหมาตัวนี้จะตีแรงกว่าเพนกวินค่อนข้างเยอะเลย สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เติม ยี่สิบเก้า บาท แนะนำกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ สามารถเติมและรับของกันฟรีๆกันได้เลยและอีกหนึ่งอย่างที่อัปเดตเข้ามาครับก็คือชุดคลุมสำนักที่เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานครับสำหรับชุดคลุมตัวนี้ มันบักตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันและก็ได้แก้ patch มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การได้รับคลุมสำนักเนี่ยเราจะได้รับนะครับจากกิลเลเวลสามขึ้นไป ตอนนี้ผมกิลเลเวลสองนะครับจะไม่สามารถรับได้ ถ้าเกิดว่ากิลเลเวลสามนะครับเราจะสามารถมาซื้อจากร้านค้ากิลได้เลย โดยการกด refresh นะครับใช้เพียงแค่ ห้าพัน แต้มกิลเท่านั้นกด refresh ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับตัวชุดคลุมมา เมื่อคุณได้ชุดคลุมมาแล้วครับ คุณสามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ ตรงชุดคลุมสำนัก และคุณจะได้พลังชีวิตนะครับ บวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และพลังภายในครับ บวกอยู่ที่ หกสิบ และ damage โจมตีกังฟูครับ อยู่ที่ สิบห้า ซึ่งยิ่งกิลคุณเลเวลเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถอัพคลุมสำนักได้ โดยการกดคำว่าเสริมพลังชุดคลุมกดมาตรงที่อัปเกรด ซึ่งเราจะใช้นะครับเศษชุดคลุมเกราะสำนักครับในการอัปเกรด และใช้หินตีบวก สองร้อย ในการตีขึ้นขั้นนะครับ จากเลเวลสามขึ้นสี่ สี่ขึ้นห้า ห้าขึ้นหกนะครับ แต่ว่าเลเวลกิลต้องสูงขึ้นไปด้วยนะ ถึงจะมาตีได้ และไอตัวเศษชุดคลุมสำนักเนี่ยหาจากไหน เศษชุดคลุมสำนักครับ จะหาได้จากสงครามเมฆพายุลมฝน ซึ่งสงครามเมฆพายุลมฝนนะครับ จะมีสองรอบนะครับ ต่อหนึ่งวัน เราสามารถกดมาตรงที่กิจกรรมได้เลยนะครับจะมีรอบเที่ยงวันนะครับ แล้วก็รอบหนึ่งทุ่ม ใครที่อยากได้นะครับสำหรับเศษชุดคลุมนะครับ ก็สามารถมาหากันได้ ยิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เศษชุดคลุมในการฟาร์มมากเท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นอัปเดตโดยรวมนะครับแบบสั้นๆเลย ก็ตอนนี้เรียกได้ว่าเกมเริ่มสนใจเรามาแล้วนิดนึง อย่างน้อยก็แก้บั๊กชุดคลุม รออีกไม่นานครับ ใกล้รวมเซิร์ฟแล้วเชื่อผมนะครับ อดทนอีกนิด และอยู่กันไปนะครับสำหรับเกม Yulgang ยุทธภพเลือดใหม่ และสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย